นี่คือเทวสถานนะคะ อ่า ในคติฮินดูนะคะ สวยงามมากค่ะ อ่า เริ่มเย็นแล้วนะคะ เขาจะเริ่มปิดเทวสถานละ พี่รุ้งมา <laughs> โอ้ ได้เดินแค่นี้ก็มีบุญแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ว้าว มามามาเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายไป
พอแล้วมั้งมันเยอะมันได้ซุ้มประตูอะไรแล้วกำแพงก็
หมดแล้วเหรอ ได้หมดแล้วเหรอ
ได้เกือบหมด
โอเค หนูยังไม่ได้ไปถ่ายข้างในเลย
สระก็ถ่ายแต่
หนูมัวแต่ถ่ายเดินรอบนู้นอยู่
สระได้แต่ฝั่งนู้นแต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถ่าย
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ สามเหมือนกันเอง
ใช่เราก็พูดว่าสี่ด้าน
เออ
กำแพงก็สี่ด้านก็คือมันก็โอเคแล้วมันก็ได้ มันตัดออกเพราะว่า แบตมันจะหมดไง